ต้องขอ ขอบใจทางผู้จัดการ แล้วก็พนักงานของ โรงแรม ซิตี้พาร์คทุกๆคนนะที่ พร้อมจิตพร้อมใจกันมาทำพิธีในสิ่งที่เป็น สิริมงคล ซึ่งการทำพิธีอย่างนี้ก็นอกจาก จะเป็นพิธีที่เป็นสิริมงคลให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือแล้ว ของพนักงานทุกคนก็ จะได้รับสิ่งที่เป็นสิริมงคลเป็นคุณงามความดีด้วย เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ เราจะกระทำพิธีในเป็น พิธีในวันนี้ผมก็เลยถือโอกาส ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก ที่ทุกๆคนให้ความเคารพนับถือ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ พนักงาน ซิตี้พาร์ค ทุกๆคนตลอดจนครอบครัวผู้จัดการ นะ ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีพลานามัยสมบูรณ์ มีอายุวรรณะสุขภละจะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ